คำว่าฉบับประชาชนเนี่ยก็คือว่าโอเคมันมีประชาชนเข้าไปร่วมด้วย แล้วลักษณะมันเป็นยังไงล่ะก็คือว่าเขาบอกเลยครับผมว่า
พี่การได้นอน
ให้แต่ละจังหวัดเนี่ย
นอน
ส่งตัวแทนไปเลยจังหวัดละสิบคน
ขึ้น
ส่งไปแล้วให้สภาเคาะเลือกมาจังหวัดละคนเป็นเจ็ดสิบหกคน
ทำไมมันไม่ขึ้นมันมีของขึ้นแล้ว
แล้วเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญนั้น
อันเนี้ยของขึ้นแล้ว
นอกนั้นยังไม่พอก็ต้องเอาพวกนักวิชาการหรืออะไรเข้าไปช่วยร่างด้วยเพราะว่าชาวบ้านก็คงไม่สามารถที่จะเขียนภาษากฎหมายได้คล่องแคล่วนัก ก็จะมีพวกนักวิชาการไม่ว่าจะเป็นคัดเลือกจากทปอก็คือที่ประชุมอธิการนั่นแหละไม่รู้กี่คน อ่าพี่เอไม่ได้เป็น อ่าอะไรวะนายกทปอแล้วนะ
ตอนนั้นพี่เอทำรถไฟใต้ดินอยู่มั้ง
เออใช่ไม่เกี่ยวนะโอเค <coughs> ก็จะมีจากทปอเอ่ยมีจากอ่าผู้มีประสบการณ์ด้านการเมืองมาจากนักการเมืองเก่าบ้างมาทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
อันนี้ของใคร
อันนี้ก็เหมือนจะโอเคเหมือนจะแฟร์นะ
วน วนแน่เลย
แล้วมันก็เขียนไว้แล้วครับผมว่า
วน
รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย มันพยายามที่จะเขียนในลักษณะที่ว่าห้ามแก้
วนแล้ว
คำว่าห้ามแก้คือว่าไม่ใช่ห้ามแก้ดิห้ามฉีก คือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ฉีกไม่ได้ แต่สุดท้ายที่สุดก็เกิดการรัฐประหารปีสี่เก้าเกิดขึ้นและก็ฉีกรัฐธรรมนูญปีสี่สิบทิ้ง แล้วถามว่าพอไอตัวรัฐธรรมนูญของไอตัวร่างของเพื่อไทยเนี่ยมันมาถึงสภาแล้วเนี่ย มันเกิดปัญหาอะไร ที่มันไม่สามารถไปต่อสู่วาระสามได้ ปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ว่าไพบูลย์นิติตะวัน ซึ่งไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยเขาเป็นสสไม่รู้จักพรรคอะไรเหมือนกัน แต่ว่าทุกวันนี้เขานิยามตัวเองว่าเขามาจากพรรคพลังประชารัฐ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเขาเป็นพรรคอะไรเกี่ยวกับพุทธเจ้านี่แหละ แล้วย้ายเข้ามาซึ่งก็ไม่รู้ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองสังกัดพรรคอะไรกันแน่ รวมกับสวชื่อสมชายแสวงการซึ่งสมชายเนี่ยเขาเป็นสวที่เรียกว่าสวลากตั้งก็คือแต่งตั้งกันมาแล้วไม่รู้กี่สมัยเหมือนกันจับมือร่วมกันแล้วก็ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่า สภาเองเนี่ยมีหน้าที่หรือมีอำนาจมากพอที่จะแก้ไขกฎหมายไหม ซึ่ง โดยที่เราเรียนมาตั้งแต่สมัยม.ปลายเนี่ยเราชัดเจนอยู่แล้วว่าสภามีหน้าที่เกี่ยวกับการนิติบัญญัติอำนาจนิติบัญญัติเป็นของสภา
ถ่ายรูปป่ะแบบ ถ่าย
การที่ยื่นอำนาจตัวนี้ให้กับศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ย
มุม มุมรวม แล้วก็เอาไปพี
เรียกได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจริงๆไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเรื่องนี้ด้วยซ้ำในการตีความ
อาร์ ยังเห็นรอใช่แบบว่าถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวส่งให้นักข่าวข้างหน้า
แต่ท้ายที่สุดแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็รับแล้วบอกว่าอันนี้เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญสามารถตีความได้
แต่ว่าขอมุมที่ดูคนเยอะที่สุด โอ้ยยาก
สอง
มุมที่ดูคนเยอะ
กระบวนการยื่นครั้งนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าการยื่นครั้งนี้เนี่ยมันมีการเข้าชื่อทั้งสิ้นสามร้อยกว่าชื่อ โดยสามร้อยกว่าชื่อประกอบด้วยชื่อไหนบ้าง ก็มาจากสวทั้งหมดรวมกับพลังประชารัฐทั้งหมด แม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลยังไม่ออกกับพลังประชารัฐถามหน่อยว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเสียงประชาชนจริงหรือเปล่าก็มันไม่ใช่ เพราะสองร้อยห้าสิบเสียงของสวก็ไม่ใช่เสียงประชาชนตั้งแต่แรกและมันก็ไม่มีความชอบธรรม พอมันเข้าสู่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็จะตีความ แต่ไอ้คนตีความก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ไม่มีความชอบธรรมอีกแล้ว ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีทั้งสิ้นเก้าคน เก้าคนนี้เนี่ยเขาก็จะมาจากประธานศาลฎีกาเก่าบ้างประธานศาลอุทธรณ์นู่นนี่นั่นคือหลายๆประธานศาลส่งรายชื่อเข้ามา แล้วมาผ่านการคัดเลือก โดยสวกับสนช เป็นคอขวดขั้นสุดท้ายก็เป็นคนแต่งตั้งโดยประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ดี เพื่อคัดเลือก ศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเก้าคนเป็นตุลาการ แล้วตุลาการที่มาจากการคัดเลือกอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีความยึดโยงอะไรเกี่ยวกับประชาชนเลยเพราะฉะนั้นเขาไม่ควรที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะ ตีความรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำแล้วผลจากการตีความรัฐธรรมนูญจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะมีอยู่สองประเด็น อย่างแรกปัดตกอย่างที่สองยอมให้รัฐธรรมนูญยอมให้ร่างนี้มันไปต่อแล้วบอกว่านี่คืออำนาจของสภาสภาสามารถทำได้ ถ้าสมมุติว่าสภาสามารถทำได้ ก็ยังต้องไปทำประชามติอีกหนึ่งรอบแล้วก็วนกันไม่รู้กี่รอบกว่าจะได้ประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์แบบ แต่ว่านั่นเป็นวิธีทางที่ง่ายที่สุดแล้วในตอนนี้ วิธีการที่มันง่ายกว่านั้นก็คือจะต้องหาคนมาฉีกรัฐธรรมนูญ ซึ่งเราก็ไม่ใช่ทหารทำไม่ได้อยู่แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าเฮ้ย สภาไม่มีสิทธิ์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกิดอะไรขึ้น สภาก็จะเสียอำนาจ สภาก็จะมองว่าต่อไปนี้ไม่ว่าฉันจะแก้มาตราอะไรฉันก็ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเพราะว่าฉันไม่มีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเก้าคนที่อยู่ในบัลลังก์ของตุลาการเองเนี่ยมีอำนาจมากกว่าหกสิบล้านคนของประเทศนี้ ซึ่งมันไม่เป็นไปตามระบบประชาธิปไตย แต่ว่าในจุดนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะนำไปสู่ คือเราผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญได้ยังไงเพราะประเด็นเรื่องนี้มันพูดกันน้อยมากแต่ว่ามันกำลังจะตัดสินในวันที่สิบเอ็ดนี้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังยุ่งอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยเพื่อนเราหรือพวกนี้การหยิบยกประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญขึ้นมาพูดเนี่ยยังหาคนพูดได้น้อย เสร็จปุ๊บเนี่ยนอกจากที่ว่าเรื่องของความชอบธรรมที่มันไม่มีศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่า สภาไม่มีอำนาจแล้วยังไม่พอเนี่ย การแก้ไขยังสามารถเป็นไปได้อยู่นะ การแก้ไขก็จะกลับไปสู่ว่าการแก้ไขรายมาตรา รายมาตราก็คือว่าโอเคเราจะแก้มาตราสองมาตราสามมาตราสี่ก็ว่ากันไป แต่การแก้รายมาตราเนี่ยใช้เวลาและกินเวลามากกว่าเราจะแก้มาตรามาตราหนึ่งได้เนี่ยกินเวลาไปกว่าปีแล้วกว่าจะบังคับใช้อีก ก็ใช้เวลากว่าคนจะเซ็นลงรับพระปรมาภิไธยอีก ซึ่งไม่รู้ว่าจะเซ็นเมื่อไหร่อีก เพราะก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงไหมหรือว่าจะบินไปต่างประเทศก่อน อันนี้เราก็ไม่รู้ โดยท้ายที่สุดเราก็ต้องไปจับตาดูวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ตัวนี้คือเรื่องของร่าง ที่ยังไปคาอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องโมเดลที่มันเกิดขึ้น โมเดลของสสรหรือสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย สภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยคือของไอลอจะดีมากเลยตรงที่ว่าเขาบอกเลยครับผมว่าทั้งประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเดียว คุณจะส่งใครมาก็ได้แล้วให้ทั้งประเทศเลือก ซึ่งเลือกอย่างเงี้ยก็แปลว่าหลายๆคนเนี่ยที่จะมีประเด็นอย่างเช่นว่า สมมติว่าเท่าพิภพจะเข้าไปเป็นสสร เรื่องเหล้า คนเห็นด้วยเรื่องเหล้าก็เลือกไปสิว่าฉันต้องการเรื่องเหล้า หรือคนเห็นด้วยกับเรื่องชาติพันธุ์ฉันก็ต้องการเรื่องชาติพันธุ์ก็กาไปสิ แต่ว่ารัฐธรรมร่างรัฐธรรมนูญฉบับของเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นปัญหาตรงที่ว่าเขาแบ่งเขตเลือกตั้งเป็นจังหวัด อย่างเช่น เจ็ดสิบหกจังหวัดก็มีเจ็ดสิบหกเขตการเลือกตั้งแล้วเวทเอา เช่นเชียงใหม่มีคนเยอะ ก็จะได้สสรเยอะหน่อยหกคน บ้านผมหนองคายเพื่อนเพื่อนจังหวัดผมเลย มีคนน้อย ก็จะได้สสรแค่คนหนึ่ง หนึ่งคนสองคน ซึ่งโดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนสสรมันจะไม่เหมือนสส สสมีหน้าที่ในการที่จะเอาปัญหาชาวบ้านไปบอกในสภาว่าชาวบ้านต้องการอะไรแต่สสรเนี่ยมันคือการสะท้อน ความหลากหลาย ของกลุ่มคนที่จะมาเขียนรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นชายขอบบางกลอยกะเหรี่ยงกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที ไม่ว่าเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาข้าราชการมันต้องมีหลากหลาย แต่ว่าสสรฉบับที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่มีความหลากหลาย ในแง่ที่ว่ามันอาจจะดูชอบธรรมครับผมว่าจังหวัดเยอะมันก็ได้คนเยอะสิจังหวัดน้อยมันก็ได้คนเยอะน้อยสิ แต่ว่าโดยท้ายที่สุดมันก็จะได้แค่ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ จะได้แต่นามสกุลคนดัง แล้วท้ายที่สุดมันจะสะท้อนอำนาจของประชาชนได้ยังไง พรรคการเมืองก็จะลงไปหาเสียงให้กับสสรในพื้นที่จังหวัดนั้นๆเพื่อเอาคนตัวเองเนี่ยไปมีอำนาจในการเขียนกฎกติกาขึ้นมาใหม่ ในการเลือกตั้งให้ตัวเองชนะ ซึ่งมันก็จะไม่สะท้อนเสียงประชาชนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญแบบไหนก็ตามเนี่ย ผมว่าเส้นทางในการที่จะนำไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเนี่ย ยังต้องใช้เวลาอีกนาน สิบถึงยี่สิบ ปีเป็นอย่างน้อยแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมก็รู้สึกดีใจนะที่ หลายอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว สมัยก่อนถ้าสมมติว่าเราอยากจะฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง เราก็แค่บอกว่าพวกแม่งล้มเจ้า กูเป็นคนดีแล้วก็ใช้ license to kill ก็คือ license สำหรับสังหารประชาชน
ใบสั่งฆ่า
ใบสั่งฆ่า แค่นั้นพอเราไม่ต้องการอะไรมากแต่ทุกวันนี้อำนาจกษัตริย์เสื่อมลง มันก็ดีมากพอแล้วที่จะทำให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้อย่างง่ายขึ้น สำหรับเรื่องแชร์ของผมก็จะมีแค่เรื่องรัฐธรรมนูญนี่แหละที่ผมอยากให้ฝากไว้แล้วก็ อยากให้ ยังไงดี ช่วยกระจายข่าวหน่อย ครับผม
กูมานั่งเรียนเลย
มีใครจะพูดอะไรไหม
ปิดไลฟ์ไหม แบบว่าจะได้แชร์กันสะดวกใจหน่อย
อือฮึ
เดี๋ยวเราปิดไลฟ์ละ ตอนนี้แบบมีใครตาม